เออนั่นล่ะ
คำนางก็สิว่า
พยายามหาเป้าเร็ว
คำนางคำนางกินอยากบักกะโทน ฮะ บักกะโทนมันเป็นต้นจังไหน
นั่งอยู่กันทั้งสองข้างนะ
มันก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ข้างละสองคนสนุก
แต่เกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่มาก็บ่เคยเห็นจักเทื่อ เอาตุ้มเจ้าบ่ทันเคยเห็นซั่นบ่ ต้นมันบ่สูงบ่ต่ำพอเพียงแอวนี่แหม ต้นมันก็มีอยู่หน่วยเดียวหน่วยขาวๆยาวๆหน่วยพอส่ำแขนนี่ล่ะป๊าด
ป๊าดส่ำแขน
ส่ำแขน
บัดนี้คำนางสิว่าคำนางได้กินพอติปีนี่ก็เอาดอก ป๊าดอยากคักๆอยากกินพอติปีบัดนี้แหม สิไปหาไสล่ะบาดนี้
สิไปหาไสล่ะบัด
บัดนี้ก็เอิ้นใส่แม่เลย
คือ
ก็คือเอิ้นใส่แม่
วันนี้เอาน้องมาน้องจะรู้จักกับ
คำนางก็สิว่า โอ้ยปากไปปากมา
กัน
นี่หยังพวกเจ้านี่คือจัง
น้องมา
คือสิเว้าบ่คล้ายๆประมาณว่าสิกับแม่สินำมา คือทำท่าให้จังซี่นะ
ง่าย
ก็เลยว่า
โอเคผ่าน บัดนี้ฉากนี้มีลำก่อนเดียวนี่แม่นบ่
วัดเขามีน้ำมั้งล่ะ
ว่า คำนาง
กับแม่รับบอก
แม่แม่ลำออกมา
พ่อกับแม่ลำออกมาหา
แม่รับ
พ่อว่าคำนางว่าอยากกระโดดแล้วแม่สิลำ
นะ
ลำบอกว่า
บัดที่นี่หลังจากที่แกนเขานั่นไปกันกินแล้ว
แม่ออกมาเบิ่งลูกสาวเจ้านี่อยากหยังบ่อยาก ประมาณนั้นสิ เอาซ้ำนี่แหละบ่ต้องว่าอยากบักกระโดดมาต้องบ่ต้องถูกพูดเสียงมาถามอีก
เสด็จแม่เพคะมาฟังลูกมา
เออมาเบิ่งลูกสาวเจ้าแน่
ออกมาบังลูกสาวเจ้าแน่อยากหยังว่าอยากหยังกระโทษมันเป็นมวยจังไดสิไปหาอยู่ไส
ว่านั่นแล้วเรื่องจังไหนคือจังไหนบัดที่นี่
แล้วมาบ้านนี้ก้าวถึงพระแม่ไทยได้ยินแปลกอยู่ในหู เปิดประตูสลากไหลได้เยี่ยมหู ไปฟัง เสียงคำนั้นจะเว้ากับพระสีอยู่นี่นำ อยู่นั่นกัน น้องสวงบอกเคยเว้าดอกดูแทง
แม่ได้ยินมาความเห็น
แม่ได้แย้งมากำเล่นคำนางเฮ็ดหน้าเข่ง
เอาเป็นว่าไงล่ะ
ป้า
ชื่อก่อน
ลูกสาวข่อยผู้งามมันหน้าเข่งจริงๆจังสั่นให้บัด
ฮอดเสมองนึก ชื่อก่อนบ่ได้
ที่อยากให้ใครเป็นหาบุญ
เป็นหยังลูกหลานหน้าบูดแท้ หลานเล่นบ่เห็นเนื้อเหตุหาย ลูกสาวหลาน ดาสลม ผมใน โอ้ โอ้ย ลา ป้าลูกสาวหล่าผู้งามๆมาหน้าบูแต่ลูกหลาเป็นหยังลูกหลาเบ้าสุแม่ฟังมึงกันดู อยากอีหยังคือจงให้สนมสันเสนาไปทั่วที่ทั่วแดนให้ลูกหลาเบ้าสุแม่ฟังกันนะ ฟังเบิ่งลูกสาวเจ้า
เขาคำนางเอ้ยดวงหาพระมารดาสั่งมาให้ลัง
นาย
โอ้คือส่งตายพอแม่แม่ก็จะ
คือ อยากอายแม่เจ้า สิเว้านั่นสู่ฟัง คันสิปิดบังไว้
มันแหกพอดีที่เลยเนาะบัดนี้
อยู่โดนไปย่านตายก็
ประมาณนั้น
มันนอนหัว
แต่ว่ามันตอนนี่ละตายก้อนนี่ละ
ผู้ใดเป็นผู้มาแหกก่อนหมู่บัด หมอน่ะ
พูดมาแล้ว
อ่า โอ้ย บ่ผิดแล้วเว้ยว่าตาย
โอ้ยก่อนล่ำก็ตั้งนั่งนี้ไปใส่นะก่อนล่ำก็ได้
ย่านตายก่อน
เอาไปตั้งตัว
มาพี่จะไปไกลปานนั้นไม่ใกล้ๆเด้
ว่าต้องมีผู้พูดเดียว
โลกสะดม
พระนางเอ๋ยดูแลพระมารดาสั่งมาได้ไล่ดื้อ
ว่าซั่นเนาะ
คืออยากให้แม่เจ้า
ไอ้ตอนนี้ลูกสาวบอกว่าว่าซั่น
ยังสิเว้านั่นสู่ฟัง คันสิเปียบังไว้ มัวแต่ ยันตายตัว
มีหยังก็เว้ามาซะก่อนนะ
แม่เอ๋ยแม่ลูกก็นอนคิดว่าบักเขือพา เอากะสัน เหตุจังไหน จังลูกกันแกง เห็นแก่งกว่าเกิดเป็นข้าวคิดจะกินบักเขือขาวด้วยเดียว อยู่คาตัว บักเขือโทนอยู่เมืองบ้าน เมืองเป็นเจ้าเฮามี บ่ กินแต่พอสองสามคำเท่านั้น ลูกสาวเจ้าสิสัวเศร้า พ่อแม่
เป็นว่าจังไดล่ะเสด็จพี่บัดนี้นี่มันเรือข้าวบักขอโทษน่ะนะ
ลูกกันน้องกินพอบักกะโทนต้นเกี่ยวเดียวอยากเดียวเดียวตอนนั้นสามขึ้นแล้วแต่เก็บมาก็กำลังบ่ได้กินบักกะทอบักกะโทนคือสิบ่ยังไปค้นน้ำพอกับแม่ดอกเนาะพ่อจ๋าแม่จ๋า
ว่า แต่หาเว้าไปจังซั่นเสด็จพี่เจ้าสิเฮ็ดจังไดเจ้าสิหาได้บ่
จะได้ของคำนาง อยากกินมะเขือเผา มะเขือโทนบาตี
เพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ให้สนมทาสีหามาให้คำนางกินเลยเพคะ
ถ้าบ่ได้กินก็สิตายได้ตีลูก
คันคำนางบ่ได้กินคำนางสิบ่ยังไปค้นน้ำพ่อกับแม่ดอก
มาสร้างว่าเถอะครับอยากกินมะเขือเผามะเขือโทษมันจะสิยากอีหยังเอามาเสนาทั้งหลายไปหาไม่กินกันเลยตัว
หม่อมฉันเคยกินแต่บักเขือหำมาเพคะ
มะเขือหามาน่ะโตกินแต่ว่า ที่ไหน
พระธิดา
ที่ดาคำนั้นเนี่ยมันอยากกินมะเขือเผามะเขือโทษ
โอ้ยบอกเรื่องบักอันบักเขือนี่นะเพคะหม่อมฉันเสี่ยงคือหยังกี่ตัว
ว่าจังซั่น
บักเขือหำมานี่หม่อมฉันอมเลือดโดดเพคะ
เออสร้างเจ้า มาที่นี่ฟังเด้ออามาตย์เสนาทั้งหลาย
พระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวของเฮานี่อยากกินมะเขือเผามะเขือโทนให้พระเจ้าไปตีข้องร่องเตาหามะเขือเผามะเขือโทนในเรื่องเตะจานนี้มาให้ได้ หากว่าได้ห้ามกลับขึ้นมาได้เข้าใจปะ
พ่อแม่ตีของน้องปาตัวนี้ ไปหามาซื่อ
แล้วมา
ไปหาซื้อหาของ ไปหาซื้อหาของมาให้ได้
มาไปก่อน
อะไรกระซื้อ
ไปหามาขอบ่ได้ก็ซื้อเอาหน่วยละแสนหน่วยละล้านก็ซื้อมาให้ลูกของเฮาให้กินให้ได้เข้าใจบ่
ถ้าเพิ่นนี่ก็ซื้อเอาถ้าเพิ่นว่าให้ซื้อก็ขอเอาเพราะงั้นถ้าเพิ่นนี่ก็ขอเอาถ้าเพิ่นว่าให้ขอก็ให้ก็ซื้อเอาเข้าใจปะไปหามาให้ได้ถ้าบ่ได้ห้ามกลับมาไปเก็บขาดเลย
หาใส่นก
โอ้ยอร่อย
โดยเขาสิขอไปพักผ่อนบอกโอ้ยประมาณนี้
ครับนี่มา
ให้
ไปจวงอะไร
ให้เสนาเอามาลงไปเลยบอกหรือว่า
บ้า
ใส่
บักเขือเผาบักเขือโทนบักทุเรียนเต็มบ้านเต็มเมืองกับบ่อยากปฏิดากระไดเนาะ
ไม่อยากไปอย่างบ่อยากอยากบักเขือข้าวว่านี่แหม่
เพราะว่าตะวันนมสว่างไปแต่เห็นอยู่เลย บักเขือเพราะว่าหน่วยใหญ่ ใหญ่
ไม่ต้องอยากเห็นนี่ต้องไปว่าแขกพูดด่าเขาบอก ไต่หาไต่หงบอกเคยเหรอ
เลยไปคะปลา
โอ้ยเจ๊เขาจะโกรธตายเถอะเนาะ
โดยขโมยเพคะไปเข้ามาไป
เขาเป่าไปตามคำสั่งของเพิ่น
ประมาณนี้แล้วคณะน้ำอันนี้
ไป ไปไป
แม่นครับ
จะมาโหดก็เสียหลักโหด
บาน
มามามาเสนามาพี่
เดน่าหน่อย
เสนามาพี่ลูก
บานนี้ไง ไปบานนี้บานนี้ที่สง ไปบานนี้เขาสงสัยลูกเนาะ
เออเจ้าบาทสามบาทมันเงียบเดียวก็
เขาได้กินมะเขือ ได้กินมะเขือแล้วมาดูนาเรือ เขาสงสัยแล้วบาน
แค่คนเดียวใส่แค่เซ็ตสุด ติดตายังอีก รอดิรอดิ ผมสั่งรอดิ ชุดนี้แหละแจ็คหนึ่งก่อน คือขนาด
อีกแล้วบ่บาดนี่
ชุดนี้แหละชุดเดียวแสนวิวให้ได้นี่ นี่แหละ เนี่ยครับเมื่อวานขึ้นที่ท่าน
นั่นแห้งตัวนั้นเกี่ยวหนาวก็มานั่งเปรถตะแคงมาเดี๋ยวทางนั้นอ้าวก่อนหนึ่งมาแล้ว เรื่องล้ำไปได้เล่าอยู่โอ้ยตั้งสี่อยากไทยแล้วมาเหลียอันตันดีกว่า
นี่แหละคลิปเรียกแขกอะ แล้วมันขึ้นหอนคนอยู่บ้าน
นี่เดี๋ยวครับมันอยู่ไก่มันต่ำนะ
พายุมันเข้าเด้
มันต่ำเหรอลมบ่ผ่านหมดนะครับมัน บ่ผ่าน
ลำเรื่องนี้ใส่ตัวลำเจ็ดคน
จบเรื่องจบงาน
กลับไปกลับมา
ประหยัดขนาดนี้ ลำเรื่อง
ได้กันก็มองแค่ในมองจากในป่าได้
แต่ก็ได้ก่อนก็ถามหมอแค้น
เออที่ปิดบังเอาไว้บอกว่าไหนก็วันหนึ่งมันต้องเห็นตึงจากแค้น ตึงจากคือ
ตึงจะตึงเงา
จึงยังกูชิใจขาด
เออต้นคำยาวยาวยำต้องนั่นนั่น
มันต้องเห็นตึง
บ่ตอนนี้ได้อยู่ โอ้ไปได้รับสายอยู่
ตึง
พลาดโอกาสอีกแล้ว
มันต้องเห็นตึงตึง
ให้ต้นคำแน่น
ตึงแรกนะให้โอ้ตึงสองให้มันยาวกว่าตึงแรก เล็กน้อย
เอาอันนี้ก่อนเต้ยเด้อก่อนเต้ยแต่ละฉาก มื้อนี้พ่อสิลงให้มันแล้ว ลงให้มันแล้วแล้วแล้ว ก็ให้ไปเล่นตามสคริปต์บ่ให้ไปเปลี่ยนแปลงเด้อ เอาฉากเมื่อกี้นี่ ออกลำเพิ่นดีกว่าเก่า กับโอ้โหว่าดนตรี โอ้นี่ฉากอยากบักเขือ ฉากอยากบักเขือ น้องฉากอยากบักเขือ แม่เราบอกมาหาเรื่องคนอยากเรียกเป็นอย่างตัดออกเนาะเพราะว่าจะยัง
ก็จะกินเป็นฉากเดียวก็สองฉาก ฉากเดียวนี่นะ
มีผู้ร้องเขาก็เล่นได้อยู่ มีผู้ร้อง มันก็บ่ค่อยมีผู้ร้อง
มันดีแล้ว